สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ที่ผมเคยเอ่อยังไงดีนะ จะบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ Vizards Channel เนาะพูดถึงรายการใหม่ที่เคยเกริ่นเกิดไว้ตั้งแต่นานแล้วว่าจะทำรายการใหม่อีกสักหนึ่งรายการในปีนี้นะครับ ก็คือจากที่เดิมๆมันมี Bass Sharing Bass Friend Earth รู้โลกรู้อ่า Minor Change เนี่ยผมก็เพิ่มรายการที่ชื่อว่าอ่า Cool Blue ขึ้นมา C W O L นะครับ แล้วก็ Blue นะครับก็ รายการนี้มันเกิดจากจากชื่อวงที่ผมเล่นกับอาจารย์เจียมนี่แหละกับครูเจียมนี่แหละครับก็คือ
ครับ
ผมเคยเล่นบลูกับ กับท่านอื่น กับ จนก็ก็เป็นเพลงบลูแบบที่มักจะนิยมเล่นกันใน กันในบ้านเราแต่ว่า ช่วงหลังผมมาได้ทำมาเล่นกับกับกับครูเจียมเนี่ยก็ได้เล่นเพลงบลูที่มันแตกต่างกันไปสุดท้ายก็เลย ท้าบถามเออไหนๆก็ ถ้าเกิดพี่มีความรู้ขนาดนี้ก็อย่าปล่อยให้มันแบบสูญหายไปตาม สังขารและเวลา <laughs> เลยก็เอามาแชร์ให้น้องๆดีกว่าแต่ว่าอันนี้ก็ต้องเกริ่นก่อนว่าเราไม่ได้แบบคิดจะไปแบบคุกแบบแบบแบบไป against การเล่นบลูแบบอื่นเราแค่แบบนำเสนออีกแบบหนึ่งให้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 ผู้ดูแล้วก็เยาวชนแล้วกันนะครับก็อันนี้ผมแนะนำเป็นทางการก็คือก็คือก็คืออาจารย์ครูเจียมอาจารย์เจียมพี่เจียมแนะนำตัวหน่อยว่าเป็นใครไปยังไงอะไร
ครับ ครับสิทธิชัยเจียมจิตครับชื่อสิทธิชัยเจียมจิต ฮะ
พี่เจียมยังยังใหม่พี่เจียมอาจต้องพูดดังนิดหนึ่งพี่มันจะไม่แต่จะวอลลุ่มไม่เท่าผม
อ่าฮะ
พี่เจียมคืออาจารย์เจียมศิริชัยเจียมจิตนะครับ
ครับผม
นะครับก็ หลักๆเขาก็จะเรียกกัน พี่เจียมครูเจียมเด็กๆก็จะเรียกครูเจียมนะครับคราวนี้
ครับ
ผมพูดถึง ภาพจำของผมสำหรับพี่เจียมเลยก็คือน่าจะตรงกับ กับคอนเทนต์ในวันนี้ก็คือ ผมว่าส่วนตัวผมเห็นภาพจำพี่เจียมเป็นเรื่องของการสไลด์กีตาร์ เพราะงั้น อี พี แรกของ Cool Blue เนี่ยเราก็อยากจะพูดถึง trick ของการ สไลด์กีตาร์แต่อย่างอื่นอย่างอื่นอยากให้พี่เจียม บอกก่อนว่าสไลด์กีตาร์คืออะไรครับพี่ในสำหรับเด็กที่แบบไม่รู้เรื่องเลยนะพี่สไลด์กีตาร์คืออะไรครับพี่เจียม
ก็คือการใช้วัตถุ อย่างใดอย่างหนึ่ง อ่าแก้วเหล็ก ครับผมอ่าแล้วแต่คุณใช้วัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งอ่า ลื่นไปบนสายกีตาร์ก็ก็บนบนเครื่องสายนั่นแหละครับอ่ะมันทำให้เกิด
ครับ อืม ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ยินเสียงตอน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 สอนตอนเล่นเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ โอเคก็ ซึ่งอุปกรณ์ก็อย่างที่พี่เจมบอกอย่างที่ผมเคยเห็นก็จะมีหลอดหลอดแก้วเนี่ยเป็นหลักแล้วก็แท่งแท่งแท่งโลหะนะครับแล้วก็จะมีผมบางบางบางอันผมเคยเจอสไลด์บางอันที่มันเป็นเหมือนเหมือนสันมีดด้วยใช่ไหมพี่ก็จะมีขวดยานัดก็มีใช่ไหมก็ก็หลากหลายแล้วแต่เรา
ฮะ ฮะ
apply design
นักดนตรีบลูส์รุ่นเก่าๆบางคนใช้ตั้งแต่หลายคนใช้ตั้งแต่สันมีดพก สันของมีดพกไปจนถึงเหล็กเส้น
อืม
anything ที่คุณ เอามาใช้ได้
ครับ
ครับผมอ่า
ก็พี่เจมส์ คราวนี้อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็อยากให้พี่เจมส์ บอกทริคในการในการฝึกสำหรับคนที่สไลด์กีตาร์
เอา
สนใจจะสไลด์กีตาร์ก่อนแล้วกันว่าประมาณไหน
เอาตรงที่เริ่มต้นเลยดีกว่า
โอเคเริ่มต้นเนาะ
ตรงที่ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ไมค์คลิปนะครับวางไปแถวๆนี้แล้วกันว่าจะได้จะได้ต่อเนื่องไปเลย แล้วลองฟังเสียงกันว่าประมาณไหนนะครับ
ครับสวัสดีครับอ่า จะจะแนะนำจะ มาแนะนำเรื่องของการเล่นสไลด์สไลด์กีตาร์ bottleneck กีตาร์กันนะฮะ อย่างแรกคือ เราก็ต้องเลือกว่าเราจะใช้นิ้วไหน ซึ่ง คุณสามารถใช้ได้ทุกนิ้วในในคำแนะนำของผมใช้ได้ทุกนิ้วยกเว้นนิ้วชี้เพราะคุณควรจะเหลือไว้นิ้วหนึ่งเพื่อที่ใช้มิวเสียงด้านหน้า อย่างเช่นถ้าคนที่ใส่นิ้วกลาง คุณจะต้องเหลือนิ้วด้านหน้าไว้นิ้วหนึ่งนิ้วอย่างน้อยหนึ่งนิ้วเพราะฉะนั้น ใส่ได้ทุกนิ้วฮะ ใช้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 สไลด์ได้ทุกนิ้ว แต่อย่าง ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะนิยมใส่ที่นิ้วก้อยเพราะจะเหลือสามนิ้วไว้เล่นคอร์ด นะครับ ทีนี้ก็มาในส่วนของตัวสไลด์ ซึ่งมันหลากหลายมากทุกวันนี้มันหลากหลายมาก personal favorite จริงๆมีทั้งแก้วเหล็กเซรามิกอะไรให้เลือกใช้แต่ผมแนะนำอย่างเดียวว่า ความหนาและน้ำหนักจะมีผลกับโทนมาก นะฮะ ไม่ว่าจะทำด้วยวัสดุอะไรถ้าหนาและมีน้ำหนัก จะให้เสียงที่อิ่มกว่า เต็มกว่า ครับผมครับทีนี้พอเราได้สไลด์พอพอเราได้สไลด์มามามาเล่นแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมแนะนำอยากให้ฝึกเป็นสิ่งแรกๆซึ่งจะมีประโยชน์มากคือการ วางสไลด์ สลับกับการเล่นสายเปล่าในสายเดียว อ๋อ วางสไลด์ตำแหน่งในการวางสไลด์ที่ถูกต้องคือตรงก้านเฟรตพอดี ตรงกับก้านเฟรตพอดี ไม่ใช่ตรงที่ที่นิ้วเรากด นิ้วเรากดตรงนี้แต่สายหยุดที่เฟรต โน้ตเกิดที่ตรงนั้นนะฮะ โน้ตจะหยุด ครับผม สิ่งแรกเลยลองหัดวางดูก่อนครับลองวางที่เฟรตที่สามที่สายหนึ่ง เราลองเช็คเราเราเช็คเราเราเช็คโน้ตตัวเองได้ อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ ลองมาเล่นวางสไลด์ที่เฟรตที่สาม ห้า เก้าและสิบสองสลับกับสายเปล่าตลอดนะครับเล่นเป็น แปดโน้ตอย่างเช่น เราเช็ค intonation ตัวเองได้ว่า เราเล่นถูกไหม นะครับ ทำอย่างนี้กับทุกสายครับ จะได้ยิน noise จะได้ยิน noise นะครับ อันนั้นเกิดจากการไม่ได้มิ้วการมิ้วคือใช้นิ้วข้างหน้าที่เหลือใช้ผิวหนังของนิ้วนิ้วไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้ที่คุณสัมผัสแล้วโดนโดยธรรมชาติตรงนั้น ทั้งเนื้อแก้วและและผิวของคุณสัมผัสสายพร้อมๆกันมันจะคัดน้อย ส่วนน้อยที่สายอื่นที่จะเกิดขึ้นเราควบคุมมันด้วยที่มือขวา เหมือนอย่างที่มือสไลด์ทุกคนทำ ครับผมจาก จากเอ็กซ์ไซส์ที่เราได้ ได้ให้ลองทำกันไปนะฮะในการวางสไลด์ กับ สลับกับการเล่นสายเปล่า เพื่อให้คุณวางสไลด์ให้สะอาดนะฮะมีการมิ้วสายทีนี้จะลองเอาตรงนั้นมาลอง เล่นอะไรกัน เล็กๆน้อยๆนะฮะที่สายหนึ่งและสายสองอะไรอย่างนี้นะครับ
โอเคนะครับนี่ก็เป็น trick นะครับเล็กๆน้อยๆสำหรับการ control สไลด์การเล่นสไลด์นะครับของครูเจียมในวันนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับที่อยากจะศึกษามันลึกมากกว่านี้นะครับก็ ติดต่อมาใน เพจของโรงเรียนได้นะครับก็ได้ทั้งแบบลักษณะการเรียนที่โรงเรียนนะครับที่จะสนามเลยหรือว่า หรือเราจะส่งครูไปสอนที่บ้านให้หรือว่าในกรณีของ เรียนออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น ติดต่อมาแล้วกันนะครับมาสอบถามกันได้นะครับทั้ง เรียนกับผมเรียนกับครูเจียมเรียนกับครูเอิร์ธนะครับก็ติดต่อมาได้เลยได้ครบทุกแนวนะครับแล้วก็ยังไงครู Cool Blues นะครับ อี พี เนี้ย อี พี ที่หนึ่งเนี่ยก็ฝาก เพื่อนๆหน่อยหน่อยแล้วกันแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับมากมายเลยเหลือเกินนะครับเดี๋ยวขึ้น branding ให้นะครับแล้วก็ ลาไปก่อน ด้วยเสียงกีตาร์เพราะๆจากครูเจียมนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ